ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเอาเขาก่อน
เจอแล้วทุกคนทุกคน
เฮ้ยเจอแล้วทุกคนค่อยมารอบนึงทำไมไม่เจอ
นี่ เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งเตะอย่าเพิ่งเตะอย่าเพิ่งเตะ
เดี๋ยวไปโยนยาเท้าเธอบอกโอนถ่ายรูปก่อนเธอบอกโอนถ่ายรูปก่อน้
โอ
เอากระกูอยากออก
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
นี่ไงก็กูจะเหยียบแล้วมึงนี่ก็กูเหยียบแล้ว
อุ้ย ดอกจูมเยอะแยะเลยทุกคน
นี่ไงอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
นี่นี่ นี่ยัง
นี่ครับ
นี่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 
ไง นี่นี่
เรามาเจอเห็ดตาบนะครับ
กากูกากูอย่าจับอย่าจับ
ยาวนะครับ
กะกู
ตาบสองดอกนะครับ
มันได้
กะกูอย่าไปโมหันนะเหยียบเหยียบอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆ
นั่งนั่งลงนั่ง
ตัวน้อย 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 ตัวน้อย
หัวหลุดเบิร์นะครับกะกูเหยียบ
แมนยูแมนยูจับดีๆดอกตุ่มเต็มอยู่นะ
ตัวน้อย
ไตมือนะนะ
ตัวน้อยตัวน้อย
ไตมือทับอยู่นะนะ นั่นหัวพังแล้ว
ตัวว่าง
ให้เขาเอ็ดเดี๋ยวแม่จุ่มเอาตัวนั้นนะลูก
ตัวว่าง
เอากะกูเอาใส่กันยัง
ตัวว่าง
ขูดเอาทั้งหากเลย
แกไม่ได้เอาแหลมๆมาเลยบอกไอโอน
โอเคครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ้งแม่เอ็ดแนวเสาะเฮอนี่แม่เอ็ดแนวซีมเฮอนี่
เก็บมันได้
วันนี้เรามายิงปลานะเจอเห็ดปวกนะครับ นี
มาหาปลาได้เห็นนะครับ
่ นี่โอ้จุ่มกำลังสวยเลยครับนี่ขาคูอย่ามาครับอย่ามาครับ
กะกูไปตรงไหนมุ่นหมดนะครับ
นี่แมนยู นี่นี่
อันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าดึงอย่าดึงโกยเอานะเออเอาทั้งรากอะนะ
อืม
นี่อู้ข่อยก็
แม่
<laughs> นี่ดอกจุ่ม
มัน พอพอเห็นมันหายเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออรอหายไปเถอะ
เออเอาทั้งรากอะนะ
นี่ หาย
อันนี้อีกสามตัว
ตรงนี้ก็ได้นี่
โกยเอาโกยเอา
นี่ไงนี่ไง
ก็ได้ นี่นี่ตรงนี้ก็ได้นี่นี่ตรงนี้ก็ได้นี่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ
ตรงนี้นี่ ตรงนี้ได้
นี่นี่นี่มันอยู่สามดอก
ตรงนี้ได้เด้อไปเด้อ
อ่าเอาใส่ถัง
ควยเอายังไงควยเอา
โกยโกย
ควยเอา นี่ครับเราก็มาเจอเห็ดนะครับเห็ดตาบพอละค่อยเห็นเห็ด
นี่ตรงนี้ไงนี่
เดี๋ยวมัน
กากูกากูอยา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 
นี่ ตรงนี้ไง
กากูกากูออกไป
แกงนี้ทำ
ถ้ากูชื่อหนาแล้ว
ทำเห็ดคว่ำหมดแล้วครับ
กากูเหยียบมุ่นหมดนะครับ
เอ้ย
เดี๋ยวนี่หยุดออกไปตรงนี้
นี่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 
ตรงนี้
นี่นี่โอ้
เอ้ยกากูอย่าออกเอ้ย
ดอกสวยครับโกยดีๆครับ ระวังมันแตก กากูนั่งอยู่ซื่อๆครับ
ตรงนี้ก็ได้
ฉันอยู่โกยเอาทั้งห้าเลยนะครับ
มันไปหาไม่ได้หรอไปเอาตู้น่ะเอาตู้
เออถอนเอาเบาๆ
ที่หลัง ตรงนี้เอาไปลก
อย่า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 นะครับ กากูอย่าเฝ้าหลกนะครับ
ดุกไม่ได้นะครับ
กากูคุยห่างๆอย่างนี้ครับ เจาะเจาะ
หิว
อะไรต่อหน้าเลย
นี่นี่นี่เจาะอย่างนี้ครับนี่
เอาไปเจอก็ยังไปเจอก็ยังเลย
ขี้ยู
ไปเจอก็ยัง
สวยมากครับ สวยมากครับ
ไปเจอก็ อย่าง
เวลาเราเจอเห็ดเยอะๆนะครับ ให้ใช้สูตรนี้นะครับ
นี่ไปเที่ยวอย่างเลย
ขี้อยู่อย่ามาเด้อขี้อยู่เด้อให้ใช้สูตรนี้นะครับ
เห็ดน้อยกระกูเห็ดน้อย
น้อยเหรอน้อยน้อย
มันอยู่บริเวณนี้นะโคยหาดีๆเอาแมนยูเอาให้หมดไหม
ตรงนี้ก็ได้ นี่นี่
ครับครับ
เออ
เยอะนี่ตรงนี้ก็ได้
เฮ้ยกระกูเหยียบอีกแล้วเหรอ
ดูดีดูดีมันมีดอกจูมอยู่นะ
ได้ละ
ทำไมไม่หมดเอาไปใส่กระยังนี่ไงพ่ออ้นอยู่ตรงตีนพ่ออ้นนี่เยอะแยะมากเลย
ออกก่อนนะ ตัวตรงตี
ไอ้ค่อยๆดูนี่มันหลับมาถือดอกนี้
เห็นแล้วดอกนี้ยังไม่ได้หา
อยู่ก็ว่าเอตีนมันอยู่กูนะ
นี่ครับ นี่ครับ
ไปเถอะ
โอ้เยอะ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 
โกยเบาๆนะครับ ส่วนของอีแม่ก็อยู่ฝั่งนี้ครับ
เบาๆนะครับเบาๆนะครับ
เอาขี้เหยื่อออกก่อนเนาะก็ใช้อันนี้
อะไรครับคือเหยื่อนี่ไงขามันยาวอยู่นี่ เจาะเจาะนิดหน่อยก็ดึงออกเลย
อืม
เออ นั่นแหละ
นี่ไปเชื่อตรง
อีใครโกยนี่เละหมดเลยนี่
ตรงนี้
ครับ
ดอกเละหมดเลยนี่
นี่ไปเชื่อตรงนี้ด้วยนี่
ดอกอันนี้มันเท่าแล้วนะ
นี่ไงกับฟัวตีนี่นี่นี่มือของของอ้นนะ
ดูผลงานของเรานะครับ เดินเตะเห็ดนะครับได้แกงหนึ่งเลยนะครับเนี่ย
ถ้าไปขายกินเอลซี่ตุย
เอาไปขายเห็นแล้วพี่กิน KFC เหรอ
อืมกึดกึดเดินอืม
ป่านี้ใครเห็นป่านี้โค่นเห็นเหรอ
แบบ
ค่อยนี่แหละเห็น
เมื่อกี้เราก็มากันอยู่นะแมนยูเนาะ
ค่อยนี่แหละเห็น
มันไม่ได้หรอกมันไม่ต้องได้
มันละห้าง
ก็ได้มันหลายอยู่เด้อ
ห้างเดียวสองเมตรนะแม่ มันละห้างเดียวสองเมตร
ต้องต้องไปตรงนู้น
นี่ต้องจะไปตรงนี้นะตรงนั้นมา
งาน
มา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 
โอ้ ได้เยอะเลยครับ แกงหนึ่งนะครับ
สองแกงนะครับสองแกง
ไปหาเบิ่งอยู่
นี่ครับสรุปผลงานของเรานะครับ
ไปเบิ่งเนื้อ
เดี๋ยวไปดูในตะกร้าครับ นี่ได้หนึ่งแกงเลย
ไปเบิ่งเนื้อ
ได้สองแกงครับ อย่าพูดเลยครับได้สองแกง
อย่าไว้อย่าไว้
หมด
เอาขึ้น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 
บ้า บ้า ตกสระว่ายน้ำวิ่งอยู่นะ
ก็ประมาณนี้นะครับ ทีมงานเก็บเห็ดเรากลับแล้วก็ ขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชม
แม่แกล้งสังคน
พาเด็กๆมาหาเห็ดปวกครับ ได้เยอะเลย ขอบคุณที่รับชมกับผม
ได้
สวัสดีคร
บ๊ายบัาย
บ
บ๊ายบา
บ๊ายบายก่อนกระโบ๊ายบาย
ย
ไปกลับบ้านแกงรอพ่อนะ
น้ำจังเลย น้ำน้ำน้ำ
มานี่แม่อุ้มนี่ มานี่